คันนี้นะครับ TD95 ครับผม คันนี้กำลังอัดมีนะครับ แต่กินน้ำมันเครื่อง ปกติถ้ารถไม่มีกำลังอัดไอดีระบายตรงนี้นะครับ เราถอดดูเราจะรู้ว่ามันมีไอระบายออกนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูถ้ามันแหวนหลวมจริงมันต้องออกตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าวิเคราะห์ไปที่โบนะครับโบ มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ระหว่างสองอย่างแหวนกับเทอร์โบ รถที่ทำเครื่องหรือว่ามีกำลังอัด เครื่องยังกำลังดี แต่กินน้ำมันเครื่อง ไอระบายไม่ออก มันเกิดสาเหตุอะไรมาดูกัน งานวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์ไปที่โบนะครับ ถ้ากำลังอัดดีนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ ไอระบายไม่มีออก ไอระบายไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีแรงดัน มาดูที่โบ เวลาเร่งแล้วจะมีควันขาว กินน้ำมันเครื่องด้วย เห็นไหมครับ ผมก็จะถอดโบตัวนี้นะครับ เช็คดูว่าใบมันคอนมันสั่นไหม ประมาณนั้นนะครับ วิเคราะห์ไปที่โบนะครับ ก็จะถอดโบดูแล้วก็วิเคราะห์ไปที่ใบโบ แล้วก็บูทหลวมไหมประมาณนั้นครับ โยกได้ไหม ถ้าโยกได้บูทหลวมมันก็กินน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าตัวโบมันเอาน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นนะครับ พอแกนมันหลวมมันก็สึกเผาไหม้ไปนะครับ กินน้ำมันเครื่องโดยปริยายนะครับผม จะมีน้ำมันออกตรงโบนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน จะเห็นน้ำมัน ออกตรงแกนโบนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงหลังนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นโครงหน้า สรุปก็คือนะครับ เทอร์โบหลวม แกนหลวม แกนใบพัดหลวม ชุดบูชหลวม น้ำมันออกได้นะครับ สรุปก็คือเทอร์โบพัง เอาพูดง่ายๆตรงๆดีนะครับ ถ้าจะให้เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ มันก็โอเคนะครับ แต่มันคงใช้งานยาวไม่ได้ครับ เพราะว่าไอ้ตัวเสื้อนะครับ ข้างใน อะไรก็คงหายากด้วยนะครับพวกนี้ตระกูลนิวนะครับ ผมต้องเบิกศูนย์อย่างเดียว มันจะมีน้ำมันนะครับ แรงดันตัวนี้ ขึ้นมาจากเครื่องนะครับ แล้วก็วน ลงก้นแท้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแป๊บแรงดัน แป๊บเดนจะอยู่ข้างล่างนะครับผม มันจะวนลงก้นแท้งวนไปวนมาซ้ำๆประมาณนั้นนะครับ สรุปก็คือเปลี่ยนโบนะครับ สาเหตุที่เจอนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ใช้รถในตระกูลนิว หรือว่ารถไถฟอร์ดนะครับฟอร์ดก็เหมือนกันนะครับ จำพวกที่รถมีเทอร์โบนะครับปัญหาที่น้ำมันเครื่องหายผิดปกติ กำลังอัดเครื่องใช้ได้แต่รถมันจะมีควันขาวนะครับ เวลาเราติดเครื่อง เบาเครื่องหรือว่าเร่งเครื่อง ควันมันจะไม่ขาดนะครับมันจะมาเป็นระยะนะครับผม อย่าลืมเช็คดูเทอร์โบนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเทอร์โบนะครับ เทอร์โบลูกนี้นะครับ ผมเพิ่งเบิกมาจากศูนย์นะครับ เบิกมาเมื่อกี้ครับผม นี่ครับเทอร์โบนะครับ มาดูหน้าตาเทอร์โบใหม่ จะมี แผ่นซิมรองด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันลูกใหม่ ลูกนี้ก็ตกราวๆประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ตกราวๆหมื่นกว่าๆ เกือบจะถึง20,000นะครับลูกนี้ นิดเดียว ลองไปคำนวณเอานะครับเกือบถึง20,000นี่ครับเทอร์โบใหม่ เทอร์โบแท้โรงงานแท้นะครับ เทอร์โบติดรถนะครับ มาดูโค้ดนะครับ มาดูโค้ดมันเหมือนกันไหม นี่ครับ เขาจะเขียนเหมือนกันนะครับมาดูตัวนี้ 411/1 นะครับ นี่ครับก็เหมือนกันนะครับ 411/1 โค้ดทุกอย่างตรงรุ่นนะครับ โค้ดทุกอย่างตรงรุ่นเดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม สวัสดีครับมาต่อ EP 2กันเลยนะครับ เทอร์โบใหม่ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นเทอร์โบเดิมนะครับ วางที่ล้อรถครับผมส่งขึ้นลูกค้าครับ เรามาทำการ test ดูนะครับว่ามันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับปัญหากินน้ำมันเครื่องโดยไม่รู้สาเหตุนะครับ นี่ครับโบหลวมมันก็กินได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน สตาร์ทเครื่องให้ดู ถ้ามันหลวมมันจะมีน้ำมันออกมาตามช่องใบพัดตรงนี้นะครับ มันจะมี จะเห็นได้ว่าลูกเดิมจะมีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ นั่นก็ให้สัญญาณคำว่าโบหลวมนะครับ ให้สัญญาณว่าคือโบหลวมโบพังตัวเดิมนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ แกนพังแกนสึก เปลี่ยนบูชเปลี่ยนซีลแม็กไลท์นะครับ ยกลูกใหม่ไปเลยนะครับ โอเคจะง่ายกว่า ใช้งานยาวๆได้นะครับ โอเคครับ สุดยอด อาการกินน้ำมันเครื่องหายไปแล้วนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ